ร้อนแรงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องยกพื้นที่ให้วงการนางงามเลยค่ะ เมื่อเกิดประเด็นดราม่าผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เฌอเอมชยาธนุสทำผิดกฎ หลังโดนอ้ำจรีลักษณ์ผู้จัดการการประกวดแฉว่าคนดูแลของสาวเฌอเอมอย่างเคนสิทธิชัย แฝงตัวมาเป็นทีมงานในกองประกวด และยังรับรู้ความลับภายในจากการเข้าประชุมมาโดยตลอด จนเฌอเอมและเคนพร้อมกับทนายนิด้าสรัญญาต้องออกมาชี้แจงยืนยันความบริสุทธิ์ ว่าไม่ได้มีเส้นสายโกงใครเพื่อหวังคว้ามงกุฎในครั้งนี้
อยากให้จดจำเอมในฐานะคนธรรมดา ที่เคยมีโอกาส ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน
เอมไม่เคยต้องการเป็นผู้ชนะ อยู่แล้วตั้งแต่ต้น เอมมองว่าการชนะที่แท้จริงในการประกวดอะค่ะมันคือการได้ทำอะไร ที่เราต้องการทำจริงๆเพื่อสังคม และมันคือการทำเต็มที่ คือเอมไม่เคยเห็นค่ะ และยืนยันด้วยชีวิตว่าไม่เคยเห็น keyword ค่ะ เราไม่รู้จักใครอะค่ะ คือพี่เคนเนี่ยเป็นคนเดียวที่มีศักยภาพที่จะทำในจุดๆนี้ เราก็เลยตั้งใจที่จะพาเขาอะไปแนะนำให้พี่ปุ้ยรู้จักในฐานะที่ต่อจากเนี้ยจะเป็นคนส่งเรา แล้วปรึกษาว่ามันโอเคไหม เพราะว่าผู้ใหญ่ในกองค่ะก็เหมือนพ่อแม่ของกอง ถ้าเราเป็นลูกแล้วเรามีปัญหาเราต้องวิ่งเข้าหาพ่อแม่ค่ะ
หน้าที่ของผมเป็น ผู้ดูแล sponsorship ครับผมข้อมูลตรงนั้นไม่รู้ว่าเท็จหรือจริงแต่แต่ถ้าจะถามถ้าจะถามเคนนะไม่มีครับผมในส่วนการเซ็นสัญญาครับถ้าจะปกปิดจริงๆนะเรื่องวันนี้ไม่เกิดแน่นอน
ขณะที่ปุ้ยปิยาพรผู้อำนวยการประกวด Miss Universe Thailand ก็ตั้งโต๊ะประกาศขอตัดสิทธิ์การเข้าประกวดของเฌอเอม เนื่องจากทำผิดกฎระเบียบของกองประกวด พร้อมหอบหลักฐานต่างๆออกมายืนยันอย่างชัดเจน ส่วนเคนสิทธิชัยผู้จัดการของเฌอเอมที่ออกมายืนยันว่าไม่เคยรู้ความลับของทางกอง เพราะเข้าประชุมเพียง ห้า ครั้งเท่านั้น ทางกองประกวดก็โต้กลับทันทีว่าเรื่องนี้ไม่จริง เพราะเคนสิทธิชัยเข้าประชุมมากกว่า ห้า ครั้งแน่นอน และตนก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดค่ะ
พี่ปุ้ยเห็นน้องเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับคุณเคนเขาก็แนะนำว่าเป็นผู้จัดการก็พูดเหมือนเดิมค่ะผู้จัดการหนู แล้วก็ตอนมานั่งก็พูดบอกว่าเนี่ยพี่ยังแซวเลยสวัสดีจ้าผู้จัดการเคน อยู่ในนี้ทั้งหมด แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ คือช็อก
ชาไปทั้งตัว
ชาไปทั้งตัวแล้วพี่ปุ้ยก็มีพูดออกไป ตอนที่ทีมงานอยู่กันเยอะๆบอกว่าทุกคนระวังตัวให้ดีอย่าไปออกนอกหน้ากับใครเป็นพิเศษอย่า bias กับใครอย่าทำอะไรให้มันน่าเกลียดแล้วอย่าให้พี่ปุ้ยรู้นะ ว่าทำอะไรกันไม่ดีฉันเอาตาย
ส่วนกรณีที่อีกหนึ่งผู้เข้าประกวดอย่างแพรวแพรววนิชที่เคยมีความสนิทสนมกับอ้ำจรีลักษณ์ผู้จัดการกองประกวดเพราะเคยร่วมงานกันบนเวทีอื่นเมื่อสองปีก่อน หลายคนมองว่าทำไมไม่โดนตัดสิทธิ์บ้าง ซึ่งในฐานะผู้จัดการกองประกวดยืนยันไม่มีพฤติกรรมบอกความลับในกองประกวดกับใคร เช่นเดียวกับปุ้ยปิยาพรที่ย้ำชัดว่าหากมีการทุจริตจริง จะฟ้องร้องสาวอ้ำและบริษัทให้ถึงที่สุดค่ะ
ไม่เคยได้ข้อมูลเชิงลึก เพราะว่าถ้าเกิดได้จริงๆอ่ะคงทำอะไรได้ดีไปมากกว่านี้แล้วค่ะ ถ้าเราตั้งใจที่จะทุจริตจริงๆ เราคงไม่ปล่อยรูปคู่ออกไปให้คนไปนั่งขุดเล่นเพื่อมาเพื่อมาทำแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
เงียบหายไปหลายสัปดาห์จู่ๆเรื่องของน้องออคู่กรณีของเมียหลวงยืนหนึ่งธัญญาธัญเรศก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหลังมีคนเข้าไปถามเธอในคอมเมนต์ของแอปพลิเคชันดังถึงความสัมพันธ์กับเป๊กสัญชัยว่าเลิกกันแล้วจริงหรือเปล่าซึ่งน้องออก็ได้ตอบกลับทำนองว่าตนอยากจบมานานแล้วเพราะเมื่อขอเลิกทีก็ถูกซ้อมเข้าโรงพยาบาลทั้งยังย้ำว่าดีใจมากที่มีข่าวนี้เพราะทำให้หลุดออกมาได้พร้อมกันนั้นยังบอกอีกว่าเคยเส้นเลือดฝอยในตาแตกและถูกเย็บถึง สิบสี่ เข็มมาแล้วซึ่งก็มีหน่วยกล้าตายเข้าไปถามว่าใช่คุณปอไหมและเธอก็ตอบสั้นๆว่าตามนั้นด้านสื่อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาก็เผยผ่านรายการตกมันบันเทิงว่าตนได้มีโอกาสเจอกับธัญญ่าก็เลยสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวซึ่งธัญญ่าก็ไม่ตอบรับหรือปฏิเสธตอบเพียงสั้นๆว่าสามีตนเป็นคนห้าวน้องออก็เป็นคนแรงๆอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็แอบสงสัยว่าถ้าโดนขนาดนี้ทำไมถึงยังทน ตั้งใจเนรมิตจัดพิธีฌาปนกิจพี่ชายสุดที่รักโรเบิร์ตสายควันอย่างเต็มที่แต่ก็ดันมีเรื่องให้ตลกบอลเชิญยิ้มและภรรยาของโรเบิร์ตแจ๋ววิภารัตน์ฉุนจนควันออกหูหลังถูกเกรียนคีย์บอร์ดโพสต์ไม่คิดวิจารณ์งานฌาปนกิจโรเบิร์ตสายควันแบบเสียหายว่าจัดเมรุซะหรูห้ายอดแต่สุดท้ายก็แบกโลงตากฝนมาเผาเตาวัดสมน้ำหน้าจนทำให้เจ้าตัวและเพื่อนพ้องเร่งตามหาต้นตอคนโพสต์เพียงเพื่อแค่ให้ขอขมาและขอโทษแต่สุดท้ายเกรียนคีย์บอร์ดรายดังกล่าวก็ได้ติดต่อเข้ามาขอขมากับหนุ่มบอลและภรรยาของโรเบิร์ตในรายการหนึ่งยอมรับว่าที่ทำไปเพราะเมาจนขาดสติทำเอาทุกฝ่ายสบายใจไม่ถือโทษโกรธเคือง
ถ้าคุณขาดสติ คุณพิมพ์เมรุห้ายอด คุณพิมพ์
พิมพ์ถูกหมดเลย
คุณคุณพิมพ์แบกลงตากฝน ไอ้สายควันสมน้ำหน้า คุณพิมพ์ถูกหมดเลยนะ คุณคุณขาดสติตรงไหน ผมให้อภัย ปล่อยวาง พวกเราก็มีจิตใจเราเป็นคน เราเป็นไม่ใช่เพราะว่า เออเห็นเราเป็นตลกแล้วคุณจะมาทำอะไรกับพวกเราอย่างเงี้ย อืมมันมันมันสภาพจิตใจป้าแจ๋วก็แย่ พวกเราแย่กันอยู่แล้ว อย่าซ้ำเติมพวกเรากันเลยครับ
บอลและครอบครัวยังวอนบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดอีกหลายคนที่ชอบโพสต์ด่าโรเบิร์ตด้วยถ้อยคำหยาบคายว่าหยุดการกระทำซะเถอะเพราะแค่นี้คนในครอบครัวสภาพจิตใจก็บอบช้ำพออยู่แล้วค่ะ